สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับห่างหายไปนานสำหรับ Minecraft ซีซั่นหนึ่งนะฮะ อี พี ที่สามนะฮะ คือเคยถ่ายไว้แล้วแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้นะ แล้วเราก็ขี้เกียจกู้ไง คือช่างมันเถอะ ไป งั้นครั้งนี้นะครับ เราได้ไปสำรวจเหมืองเยอะๆนานามาเลยนะครับ แล้วก็ได้แร่เท่าเดิมนี่แหละ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เฮ้ย แล้วทำท่านี้ทำไมอ่ะ ทำท่านี้ทำไมอ่ะ เอ็ม
หืม
ทำท่านี้ทำไม ทำท่าอย่างนี้ทำไม
อืมบีบคอ บีบคอ
เอ๊ะ อะไรอ่ะ ตลกอ่ะ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดคลิปที่แล้วหรือคลิปหลายๆคลิปเนี่ยเสียงดังหรือน่าเบื่อเกินไปก็ขออภัยด้วยนะ ซึ่งวันนี้เราจะทำให้คลิปของเราเนี่ยไม่น่าเบื่ออีกตลอดกาลนะฮะ เพราะเรามีนี่
เรามีหนี้เหรอ เราไปกู้ใครมา
เออไม่รู้สิ ตรงนี้นะครับ ผมว่าเราควรจะสำรวจตรงตรงส่วนตรงนั้นนะครับ แล้วมันก็มีแร่อีกหลายหลายที่เลยอะที่เราควรจะไปหยิบอะเพราะฉะนั้นนะครับ ใช่แล้วครับ อี พี นี้เนี่ย เราจะต้องทำการต่อบล็อกให้เยอะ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 มากๆครับ
แต่ถ้าต่อบล็อกเยอะเกินไปอ่ะ มันก็จะกลายเป็นหมานะ
เออ โอ๊ย
บล็อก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 
ไปดีกว่า เดี๋ยวประมาณคลิปคลิป อี พี นี้แหละครับ เราจะกลับไปที่เดิมแล้วนะฮะ เราอาจจะกลับไปที่เดิมแล้วก็ไม่ได้มาเจอเหมืองนี้ตลอดกาลนะฮะ
ฮะ เออไม่นะ
เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้อง ทำสำรวจที่นี่ให้ดีเลยครับ ดีแบบดีมากๆอะครับ จนแบบเฮ้ยมันต้องแบบเวอร์อะอุ้ยล่วงลาวาไม่นะ ตอนแรกนะฮะเราจะมาขุดตรงนี้ไง แต่ว่าเราดันตกไง
ไม่ขุดข้างล่างแล้วเหรอ
อืม ขุดแต่ว่าเดี๋ยวค่อยต้องเก็บซากข้างบนก่อน
เป็นไงสะพานแปดเลนของเราเจ๋งไหมล่ะ
ก็เจ๋งอยู่นะ
ใช้อะไรขุดดี
แล้วแต่
ใช้อะไรขุดดี
แล้วแต่เลย
ใช้ pickaxe
เราจะพยายามไม่ไม่ให้เปลืองหินนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ถ่านไปเรียบร้อยแล้ว ถ่าน คือสมัยก่อนเนี่ยครับ ทุกคนก็อาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยถ่านมันไม่สำคัญหรอกเว้ยเออไม่ต้องเอาสำหรับผมนะฮะถ่านเนี่ยเป็นแร่ที่ไม่ได้สำคัญก็จริงนะฮะ แต่ว่าคือทุกคนก็น่าจะแบบเออพูดมาทำไมวะไม่ต้องพูดก็ได้รู้ว่าไม่สำคัญอะไรประมาณนี้ใช่ไหม จริงๆไม่ใช่ครับถ่านเป็นแร่ที่สำคัญมากๆนะฮะ คุณลองคิดสภาพที่ในโลกไหมคะไม่มีถ่านสิครับเออจริงๆมันก็ไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นหรอกก็คือเราก็แค่
มันจำเป็นมาก
<laughs> มันจำเป็นมากด้วย มากขนาดไหนมากขนาดไหน
คุณไม่เคยอยู่ในโลกมืดละสิ
ไม่ไม่เราสามารถเอาไม้มามาเป็นถ่านได้
โอเค งั้นถ่านก็ไม่สำคัญ
เอ้า เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยว่าถ่านสำคัญ เป็นอะไร
ถ่านไม่สำคัญ
<laughs> เฉยเลยทำไมเขาถึงทำแบบนี้
ไปไหน
เราจะขุดข้างบนครับ
งั้นเราไปขุดข้างล่างนะ
อืมได้อย่าตกลาวาตายแล้วกัน คุณต้องอย่าตกลาวาตายเป็นอันขาดเลยนะฮะคุณเอ็ม
อุ้ยถ่านของใครน่ะ ใครขุดถ่านแล้วไม่เก็บ
ถ่านผม ถ่านผมเองครับถ่านผมเดี๋ยวขอกระโดดลงไปอ๋อไม่ต้องแล้ว <laughs> มีคน
กระโดดทำไม
<laughs> มีคนตอบบอกให้
บ้าหรือเปล่า
โอเคขุดต่อ ปึ๊บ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  แย่งด้วย
ไม่มีเหมืองหรอกที่เนี่ยมันสูงเกินไป
อุ๊ยล่วงอีกแล้ว
เราต้องไปที่โอ๊ยเจอถ่านอีกแล้ว
ก็ดีอยู่แหละถ่านตรงนี้ยังมีอยู่เพียบเลย
เฮ้ยมันมีทรายหล่น
ก็
มันไม่โอเคมันเก็บไม่ได้
ที่ไหน
นี่ตรงที่เราอยู่
โอเค
มีถ่านแต่ว่าทรายหล่นมาปิดทับ เราควรจะ move
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืมอืม เดี๋ยวผมจะพยายามมาทางนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าเหล็กมันอยู่ตรงนี้นะ ทำไมเราต้องซีเรียสกับเหล็กขนาดนี้ด้วยเราก็ไม่แน่ใจนะครับเหมือนว่าเหล็กเนี่ยครับเป็นแร่ทรัพยากรนะครับที่แบบโหดเหี้ยมอำมหิตมากๆเลยนะฮะมันหายากมากเลยนะโอ้ my god
อะไรเหรอ
ล่วงมาเลือดเกือบหมดหลอด
อ๋อเราขุดเองแหละตรงนั้นอะ
เพื่อ ไปดิ
เออ
อืออะไร
ดูดิ
ฮะ อ้าว
เราวางบล็อกแล้วมันก็มืดหมดเลย
เนี่ยชั้นบนเนี้ยน่าสำรวจมากคะ
<laughs> ใช่ไปไหม ไป
ข้างบนน่ะน่าสำรวจข้างล่างอ่ะไม่น่า
ไป
งั้นเราจะทำการแปะทอสก่อนเออเออน่าสำรวจจริงนะต่อบล็อกขึ้นไปกัน เดี๋ยว
แล้วก็กลับไปที่เก่าไม่ถูกอ้าว
ดื่มดื่ม
แกล้งทำไม
ดื่มดื่ม
ตีเราทำไม
อะไรหรอใครตี
ชั่วร้าย
บ้าหรือเปล่าใครจะไปตีเธอได้ลงคอ
คนชั่วหน้าตาไม่ดีแล้วยังชั่วร้าย
โห
ขุดขุดขุดโอ้จะทำสองก้อน
เอ็ม
หืม
ถ้าตกลงไปนี้มีหวังเราไม่ได้เจอกันอีกแน่ๆ
ทำไมไหนดูสิ โอ้น่าไปจังเลยไปไหมไหนๆก็จะตายอยู่แล้วนี่
<laughs> ใช่ครับคือตอนนี้นะครับเราใกล้จะเลิกสำรวจเต็มที่แล้วเนาะ หรืออาจจะทิ้งใครสักคนเอาไว้ตรงนี้ตลอดกาล
โอเค เดี๋ยวไปสมัคร account ใหม่
เอ้ยเดี๋ยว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 
เข้ามาอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล
งั้นเอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะให้อีกเครื่องหนึ่งนะครับเครื่องไหนดี เพราะว่าเรามี Minecraft ทั้งเครื่องของ iPad นะครับเครื่องของพี่เก่านะฮะ อีกมากมายเลยแล้วก็อีกหลายเครื่องมากมาย
ไม่ ถ้าทิ้งก็ทิ้งไปเลย จะไม่กลับมาแล้ว
หรอ
ใช่ เราจะต้องทำเหมือนกับว่าไม่มีวันพรุ่งนี้
โอเคได้
ทำให้ดีที่สุด
งั้นบ๊ายบายเราลงไปแล้วเธอจะไปไหนก็ไปนะ
ไปสำรวจ
<laughs> เราจะลงไปสำรวจตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นมันโอเคมันดีมาก โอ้ไม่ก็ตอนนี้มืดเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้นะฮะเลเวลเราอยู่ที่เลเวลสิบเจ็ดนะฮะ
เลเวลเราอยู่ที่เลเวลยี่สิบ
สิบ
รู้ได้ไง
เราเห็น
ห้ามมาแอบดู
เราแอบดู ทุกคนครับที่หลังนะผมคาดว่านะผมจะให้เอ็มถ่ายด้วยแล้วก็เอาของเครื่องเอ็มเนี่ยส่งมาให้ผมครับแล้วก็จะถ่ายของเครื่องเอ็มเนี่ยครับเป็นแบบอยู่ตรงมุมขวาล่างนะฮะว่าแบบเอ็มทำอะไรอะไรอย่างนั้นนะฮะเราจะได้แบบรู้สิ่งต่างๆว่าแบบเอ็มทำยังไงดีไหม
ไม่ดีเดี๋ยวรู้ว่าเราแอบขุดอะไร
<laughs> ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ยโอ้ my god โอเคครับ เออเราเราห่างหายไหมครับเป็นนานมากนะฮะเป็นเดือนแล้ว
ติด
ช่างมันไป
เรายังบุกข้างบนไม่เสร็จเลย
จะบุกต่อ เราจะเอาเห็ดคืนละ
อ๋อ เห็ดต้องบอก อุ๊ย โอ้
โหอะไร
ดูสิ มืดจัง
ใช่ใช่ที่เราไปขุดนั่นแหละ เราว่าเราต้องเอาเห็ดกลับบ้านละ ครั้งนี้นะฮะจะเป็นการสำรวจครั้งสุดท้ายในถ้ำ ร้องไห้แบบดราม่าขึ้นมา
เห็ดเผ็ดเหรอ
ฮะ
เห็ดเผ็ดเหรอ
เห็ดเผ็ดอะไรเรา
ร้องไห้ เพราะว่าเผ็ด
โอ้ย และ ก็สร้าง หัวเอ่อที่ขุด นี่ เราจะสร้างแล้วนะ ทุกคนก็อาจจะบอกว่า action ทำไมก็มันตื่นเต้น
ที่ขุดน้ำเหรอ
ที่ขุด diamond
ทิ้งของที่ไม่สำคัญก็คือทิ้งสตีฟเอาไว้เหรอ
อยากโดนทิ้งไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัว
แค่ตายก็กลับไปเกิดใหม่แล้ว แต่ตรงนี้มันน่าลงจริงนะ มืดๆเนี่ย มันต้องมีผีแน่เลย
แน่สิมันต้องมีผีอยู่แหละ
เราเสียสละตัวเองให้ไหม
ไม่เอา
ทำไม
มันไม่ดีเราจะใช้ที่ขุด diamond เนี่ยครับขุดตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะ โอเค ผมไม่แน่ใจเข้าไปอีกละ
เอ้ย เอ้ย
งั้นผมจะขุดจนตายนะ
เอ้ย
โอ้ย
อืม สะพานแหว่ง ไออะไรนะ
งั้นผมจะขุดจนตาย
มันชื่ออะไรนะ ไอเนี้ย
creeper
เออ creeper
ได้ไหมอ่ะ
ได้เลย
อุ้ยได้เฉย อ๋อ ต้องขุดแบบใกล้ๆมากๆอ่ะ มัน
มีอะไรให้ขุดเหรอ
obsidian เราจะเอาไปทำ Nether ไปบุก Nether ไปบุก Nether เนี่ยเราจะได้หัว Wither พอได้หัว Wither เนี่ยเราจะได้ achievement พอได้หัว พอได้ achievement เนี่ยเราก็จะดีใจ พอได้พอพอเราได้ความสุขเนี่ย เราก็จะมีความสุข พอเราได้ความสุขเนี่ย เราก็จะแบบยิ่งใหญ่ อุ้ย อีหมาใครแตะมันเนี่ย เกือบหล่น
โม้อยู่นั่นแหละ
ใคร ใครอ่ะ
โม้มากอยู่นั่นแหละ
ใครทำอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้เอ็ม ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ รู้ไหมว่ามันเสี่ยงอันตรายมากเลยนะ การที่ขุดอย่างเงี้ย
เพื่อความตื่นเต้น เฮ้ย อ๋อ นึกว่าใคร <coughs> นี่ไง นี่คือจุดที่เรามาเนี่ยมันอ้อมมาได้
หล่นไหมเนี่ย
เดินมาได้เลย
หล่นว่ะ
เก่งจังเลย
จ้าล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 า จ้า แต่ diamond นี้แข็งจริง แข็งมาก
อือหือ
มีที่ขุด diamond อันเดียวเนี่ยคือครบครับ
เฮ้ย มีค้างคาวด้วย
อือหือ ยากละ งาน งานช้างละ
เจอคาร์บอนอีกแล้ว
คือผมยังไม่ค่อยแน่ใจเลยว่าแบบต้องแบบทำ obsidian ขนาดไหนนะ ถึงจะพอเพียง เราน่าจะไม่รอดอะเธอเก็บเอาไว้ก่อนนะ อุ๊ย ข้างล่างมี bedrock อะ
Bedrock คืออะไร
หินชั้นยอด เธออย่าเพิ่งเดินไปไหนไกลนะ
ไก่
เราต้อง teleport สตีฟ to เฮิร์ตเจเบลนะ เธอ
ค้างคาว
อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย oh my god
ก็อยู่ใกล้ๆน้ำใกล้ๆลาวาใกล้ๆทอร์สนี่แหละ
โอ้ยรอ แล้วมันไปทางไหนนี่
ข้างหลัง ย้อนกลับไปทางเดิม
เนี่ยนะ
นี่ นี่ ทางที่เธอเดินมานั่นแหละ
ไม่ทางนี้ทางนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยทางที่เราสร้าง
ไม่จริง
นี่ เรารอดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้มันอาจจะไม่มีอะไรอยู่ก็ได้นี่ เออ แล้วเราจะไปขุดที่อื่นทำไมอยู่อี ตรงนี้มันน่าจะไม่มีลาวาแหละ เอ้ย แล้วเราจะไปขุดที่อื่นทำไมเนี่ย โอเคไหมโอเค you like
แต่รู้สึกว่าจะมีคนหลงทางคนหนึ่งนะ
ใคร
เรา
เธอ
ก็เดี๋ยวค่อย teleport ไปละกัน โอ้นี่ไงนี่ไง
โอ้ย
คาร์บอน โอ้ยน้ำขึ้นไปขึ้นไป
ผมไม่แน่ใจนะว่าผมต้องใช้หินอันเนี้ยกี่อัน ผมจะขุดไปสักสิบสองอันละกันนะ
อุ้ย
เผื่อ
อุ้ย เทน เทน เทน
ให้ teleport ไปเลยไหม
เทน อืม
แป๊บนึงนะ
อืม อืม อุ้ย อุ้ย อุ้ยน้ำ มันต้องนำเราขึ้นไปข้างบนสุดได้แน่เลยอย่าเพิ่งเงียบ
อ้าว เธอ เอา เอาไอหินสี เอาไอหินสีดำมาให้เรา เอาหินสีดำมาให้เรา เอามายัง โอเค น่าจะเอามาแล้วแหละ เอาหินสีดำมันเดียว
เอาไปให้หมด
<laughs> ทำไม
เกะกะ อืมกำลังจะ
เนี่ย
ว่ายขึ้นไปถึงบกเลย เราจะได้มีทางขึ้นไงเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
เราจะได้แบบปักทางขึ้นเอาไว้
อืม
เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำใหม่
โอเค ฮะ
ไปทางไหนก็ไม่รู้
อืม ช่างมัน ตอน เออ เราว่า
เราว่าได้เนี่ย เราต้องหาน้ำแล้วเราก็ว่ายขึ้นไป
เราว่าตอนนี้เรากลับบ้านได้แล้ว
กลับแล้วยังไง
ก็เราจะกลับบ้านไง
บ๊ายบาย แต่เราตามไป เราขอไป
เพราะเพราะเพราะว่าตอนนี้เราได้ทุกอย่างพร้อมแล้ว
ตามฝันของเราก่อน เราเชื่อว่าถ้าเราว่ายน้ำขึ้นไปเราจะโผล่ไปขอบบ่อ
เราถึงแล้ว
เรากำลังจะถึงแล้ว
เราถึงชั้นบนสุดแล้วครับ โอเค ผมคาดว่าตรงนี้นี่แหละคือสิ่งต่างๆที่เราทำมาเพื่อสิ่งนี้ทั้งหมดแน่
อุ้ย นิดเดียว ขอฉันไปหน่อยนะเห็นชื่อเทนแล้วเนี่ย
โอเค งั้น ลาก่อน ผมจะกลับบ้านแล้วครับ หนึ่ง สอง ลาก่อนเมืองนี้ สาม อ่ะ
อืมฆ่าตัวตายเหรอ
เป็นลาวาเฉยเลย อุตส่าห์จะกระโดดเป็นอะไรเท่ๆอย่างเงี้ย โอเค ถึงบ้านเรียบร้อย โอเคครับ งั้นวันนี้นะฮะ ผมลาแล้วกัน สวัสดีครับ วู้ฮู้ ไปแล้วนะ ปิดคลิปเลยนะ
อืมหนูล่ะ
หนูล่ะ เดี๋ยวให้ดูเบื้องหลังก็ได้